สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับเอาอีกแล้วครับผมโอ้โหไม่ให้ได้พักเลยนะวันนี้ก็อัพ IG มาชุดใหญ่มีอัปเดตกันอีกแล้วนะฮะนี่คือ Joopiter นะฮะแพลตฟอร์มของ Pharrell Williams นะฮะก็เป็นแพลตฟอร์มการประมูลสินค้านะครับเอาเป็นว่าพูดสั้นๆว่าเขาน่าจะ collab กับน้องครับทุกคนเอ้ยเป็นโปรเจกต์พิเศษอะไรแบบนั้นนะฮะอ่ะเดี๋ยวแอดไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาฝากทุกคนกันหน่อยว่าเจ้าตัว Joopiter นะฮะคืออะไรนะฮะต้องอ่านว่า Jupiter หรือ Joopiter นะฮะถ้าสำเนียงไม่ดีขออภัยถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยเช่นกันนะฮะใครมีความรู้บอกเลยเพราะนี่เรื่องใหม่สำหรับแอดเหมือนกันนะครับนะว่ากันต่อนะครับผมต้องบอกว่าเขาเนี่ยก่อตั้งในปี 2022 ครับผมโดย Pharrell Williams นั่นเองฮะเป็นแพลตฟอร์มที่ประมูลดิจิทัลฮะเน้นสินค้าหรูหราและของสะสมที่มันมีความหมายทางวัฒนธรรมครับของสะสมที่มันแบบ limited อะไรประมาณนี้ฮะแพลตฟอร์มนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจครับเพราะบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ผสมผสานระหว่างการประมูลกับเนื้อหาที่สร้างสรรค์ครับเช่นวิดีโอและภาพถ่ายและก็เอามาประกอบกับการเล่าเรื่องของของแต่ละชิ้นฮะเดี๋ยวขยายความนิดนึงฮะคือของแต่ละชิ้นที่ถูกนำมาประมูลเนี่ยก็จะเป็นของที่มีความพิเศษมีความ limited ฮะไม่ใช่ของไก่กาอาราเล่ทั่วไปไม่ได้ฮะต้องเป็นของพิเศษแล้วก็ของชิ้นนั้นเนี่ยก็จะถูกหยิบเอามาทำเป็นวิดีโอบ้างเป็นภาพถ่ายบ้างเพื่อเล่า story ครับผมของของชิ้นนั้นๆฮะให้มันดูน่าประมูลยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะโอ้โหเป็นไงทุกคน ฟังแล้วยังตื่นเต้นเลยนะฮะนะซึ่งส่วนใหญ่นะฮะแอดไปดูในอดีตมานะครับของสะสมเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นจากศิลปินแล้วก็ดีไซเนอร์ชื่อดังนะฮะก็มีคุณทอมด้วยที่เป็นที่ร่วมงานกับ Nike ที่แอดทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะต้องบอกว่าน่าสนใจครับแล้วก็มีคุณสตีเวนวิกเตอร์นะฮะอะไรประมาณนี้แล้วก็คือมีสินค้าที่น่าสนใจอยู่หลายรายการนะฮะอาทิเช่น Richard Mille ฮะนาฬิกานั่นเองครับผมที่มีลายเซ็นของ Pharrell Williams ฮะแล้วก็มีรองเท้า Timberland ที่ปรับแต่ง custom เองจากคอลเลคชันส่วนตัวของคุณ Pharrell ด้วยนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายครับแล้วก็แอดไม่รู้ว่าการ collab กับลิซ่าเนี่ยจะเป็นของชิ้นไหนอะไรยังไงครับผมเป็นไปได้ไหมว่าน้องจะมีการหยิบเอาของส่วนตัวที่น่าสนใจน่าสนใจเนี่ยออกมาเปิดประมูลกับเขาหรือเปล่าครับผมงานนี้บอกเลยว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยแค่เริ่มต้นเนี่ยก็ engage กระจุยแล้วนะฮะผู้คนเนี่ยให้ความสนใจกันเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าของแต่ละชิ้นของลิซ่านั้นคือบอกเลยว่าดีงามแน่นอนครับแล้วก็เป็นของ rare แน่ๆฮะแต่ว่า story ที่จะเล่าเรื่องในของชิ้นๆนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าโปรเจกต์ของเขากับลิซ่าเนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่อง story แบบไหนนะฮะเป็นวิดีโอหรือเป็นรูปภาพหรือเป็นอะไรซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่สามารถจะฟันธงได้นะฮะต้องรอตามกำหนดการของเขาเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากๆฮะเรียกได้ว่าน้องเนี่ยขยับไม่หยุดเลยนะฮะคือแบบเบรกจากงานคอนเสิร์ตมาใช่ไหมได้พักนิดนึงก็แบบขยับเรื่องอื่นแบบรัวๆนะฮะเรียกได้ว่าพักเหมือนไม่ได้พักพักที่ไม่ได้พักอะไรแบบนั้นเลยนะครับทุกคนนะโอ้โหตื่นเต้นมากอ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นไปกับแอดนะครับว่าจะเป็นของชิ้นไหนอะไรยังไงตื่นเต้นฮะแล้วเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงมาอัปเดตให้ฟังกันตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน